Hello Ocean สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดำน้ำที่เกาะช้าง โดยมาดำน้ำกับ Chang Diving ครับ กับเรือลำใหม่ในสไตล์มินิมอลครับ รับแค่ 12 diver รวม staff นะครับ เป็นเรือเล็กหน่อยแต่ก็สะดวกสบายคล่องตัวครับ ไปดูกันครับ เรือสามารถเดินได้รอบนะครับ อันนี้ก็จากหัวเรือเราก็จะผ่านในส่วนของ ห้องกัปตันนะครับ เราจะผ่านเป็นส่วนของห้องกัปตันไป มายังส่วนที่ เป็น main deck นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่นั่งเล่น ทานอาหารประกอบอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ setting area นะครับ ก็เป็น เรือขนาดเล็กครับ โหจะเบียดเบียดกันหน่อยนะ อบอุ่นหน่อย ได้ 12 diver นะครับ รวม staff ก็กำลังดีครับสำหรับกลุ่มเล็กๆอย่างเรา ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้อง กัปตันนะครับนี่พี่เทนนะครับ โอ้ staff เรือเรา แล้วก็ กัปตันเปิ้ล ครูเปิ้ลนะครับ ขับเองด้วยเลย ลงไปด้านล่างนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวพาลงไปดู จะเป็นห้องน้ำอยู่ด้านในนี่นะครับ เป็นระบบไฟฟ้า ใช้กดปุ่มได้ครับ ท่านใดนะครับสนใจดำน้ำที่เกาะช้างลองติดต่อครูดำน้ำของท่านนะครับ หรือร้านดำน้ำที่ท่านรู้จัก หรือติดต่อ Chang Diving นี่ก็ได้ แต่ถ้าติดต่อใครไม่ได้จริงก็ติดต่อผมได้เลย ผมมีมาประจำครับ ปีหนึ่งหลายรอบฤดูการดำน้ำของเกาะช้างจริง ๆนะครับ มาได้ ทั้งปีนะครับ แต่คลื่นลมจะไปหนักหน่อยแถวแถว สิงหากันยา นะครับ แต่ว่าถ้ามาก็มาได้ดูตามลมไปใครมีคำถามเพิ่มเติมในการมาเกาะช้างนะครับ ไม่ว่าจะมายังไงกินที่ไหนนอนที่ไหน ซึ่งผมก็ทำรีวิวไปเยอะแล้วนะครับ ก็สอบถามมาเดี๋ยวผมมาตอบให้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ไว้ผมมีจุดดำน้ำทั่วไทยอีกหลายที่ครับที่จะมานำเสนอสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ